สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กและเมาส์ a Book นะคะ พอดแคสต์ที่จะมาพูดคุยเมาส์มอยเกี่ยวกับหนังสือกัน หลังจาก อี พี ที่แล้วเราได้พูดถึงความสนุกของ Quicksilver ไปนะคะ เราก็ได้ไปพบกับหนังสือเรื่องนึงที่นักอ่านหลายคนให้คำแนะนำว่าถ้าชอบ Quicksilver ก็น่าจะลองมาอ่านเรื่องนี้ดู ก็เป็นการอ่านหนังสือแบบถูกป้ายยาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะหยิบเรื่องนี้มาเมาส์กันค่ะ นั่นก็คือ The Wolf King เป็นนิยาย Romantasy เล่มแรกจากทั้งหมด สาม เล่มของซีรีส์ Wolf King ที่เขียนโดยคุณลอเรน พาวฟรีแมนค่ะ เราดูรีวิวของต่างชาติบอกว่าเรื่องนี้สนุกมาก คนที่ได้อ่านแล้วหลายคนเขาก็อยากให้คนได้อ่านเรื่องนี้กันเยอะๆ อยากให้เป็นที่นิยมค่ะ อารมณ์แบบว่าเรื่องนี้ดีมากนะ แต่ว่าถูกประเมินต่ำไปอะไรประมาณนี้ เราก็เลยไปลองส่องคะแนนใน Goodreads เช็คเรตติ้งดูค่ะ ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนใน Goodreads ประมาณ สี่จุดหนึ่งห้า ดาวเลย ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่โอเคนะเราอ่านเรื่องย่อแล้วก็อ่านรีวิวในนั้นแล้วก็เกิดความสนใจค่ะ ก็เลยซื้อเรื่องนี้มาอ่านทาง Kindle แบบปาดหน้าเค้กเรื่องอื่นในกองดองขึ้นมาเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะแบ่ง part พอดแคสต์ออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ก็คือช่วงเรื่องย่อ ข้อมูลหนังสือ แล้วก็รีวิวความรู้สึกหลังอ่านจบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เรื่อง The Wolf King นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามของมนุษย์และหมาป่าที่ต่อสู้แย่งชิงดินแดนกันมานานนับศตวรรษ ในมุมของมนุษย์ มนุษย์ก็บอกว่าหมาป่ามารุกรานดินแดนของเรา ส่วนในฝั่งของหมาป่า หมาป่าก็บอกว่ามนุษย์นั่นแหละที่ไปรุกรานดินแดนของเขา การต่อสู้ก็มีกันมาอย่างยาวนานมากเลยค่ะ เกิดการเข่นฆ่าโหดร้ายทารุณกันทั้งสองฝ่าย คือต่างฝ่ายต่างก็สูญเสีย แล้วก็มองว่าตัวเองคือผู้ถูกกระทำ และอีกฝั่งเนี่ยก็เป็นฝั่งที่โหดร้าย ก็เป็นสงครามที่ถ้าสู้กันแล้วเนี่ยก็ต้องสู้ให้ชนะให้ได้ค่ะ แต่หมาป่าในเรื่องอ่ะไม่ได้มาแบบสี่ขาโฮ่งๆนะทุกคน เขาก็มีลักษณะเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ แค่จะกลายร่างเป็นหมาป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ในช่วงปกติเนี่ยเขาก็อยู่ในร่างคนนี่แหละ ซึ่งพวกเขาอ่ะก็จะมีความพิเศษ คือพวกเขาอ่ะจะมีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไป แบบว่าเลือดในกายเป็นเลือดหมาป่าก็จะอุ่นกว่าเลือดมนุษย์ สามารถทนทานต่อความหนาวเย็นได้มากกว่ามนุษย์อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีสัมผัสพิเศษอย่างเช่นไวต่อกลิ่น ไวต่อความรู้สึกรอบตัว รับรู้การเต้นของหัวใจว่าคนนั้นรู้สึกอะไร รวมถึงมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าอยู่ในตัว ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะมีกฎของฝูง มีความหวงของหวงถิ่น นิสัยเด็ดขาดดุดันป่าเถื่อนอะไรแบบนี้ค่ะทีนี้เนื่องจากว่ามนุษย์กับหมาป่าทำสงครามกันใช่ไหม มนุษย์ก็ต้องรวมพลังกันค่ะ ซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็คือเจ้าหญิง Aurora ก็ถูกใช้ในการแต่งงานการเมืองเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี จะได้ผนึกกำลังกันต่อสู้กับหมาป่าที่เข้ามารุกรานค่ะ แต่คนที่เจ้าหญิงต้องแต่งงานด้วยเนี่ยคือลอร์ดเซบาสเตียน ผู้ที่มีจิตใจอำมหิตชั่วร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีก เจ้าหญิงก็ไม่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคนชั่วแบบนี้นะ แค่มองตาก็ขนลุกแล้ว เพราะขนาดงานต้อนรับเจ้าหญิงกับพ่อที่เป็นพระราชา เซบาสเตียนจัดความบันเทิงอะไรให้ชมเป็นการต้อนรับรู้ไหม เขาจัดสังเวียนการต่อสู้ของหมาป่าที่ถูกจับมาเป็นเชลยให้ชมจ้า คือมันก็เป็นการต่อสู้ที่มีความนองเลือดป่าเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วกติกาก็คือแบบว่าถ้าใครแพ้ในสังเวียนอ่ะก็จะถูกจับยัดใส่กรงแย่ๆ หรือไม่ก็ถูกฆ่าตายไปซะ คือเซบาสเตียนเนี่ยเขาไม่มองว่าพวกนี้เป็นคนน่ะ แต่มองว่าเป็นหมา แม้ว่าจะอยู่ในร่างคนก็ตาม ก็คือเขามีความซาดิสอ่ะ คือเขากะจะดูหมาป่าพวกนี้สู้กันให้ตายคาสังเวียนอ่ะ เขาจะบันเทิงมากหรือแบบคิดจะทำทารุณอะไรก็ได้ อย่างเช่น ขังรอวันพระจันทร์เต็มดวงให้กลายเป็นหมาป่า แล้วก็จับมาถลกหนังเอาเฟอร์หมาป่าอะไรแบบเนี้ย แล้วอย่างในเหตุการณ์ต้อนรับเนี่ย เจ้าหญิงก็ต้องมานั่งรับชมความบันเทิงนี้ด้วยความกระอักกระอ่วนใจ แล้วในครั้งนั้นนะคะ เจ้าหญิงก็เห็นหมาป่าหนุ่มน้อยในสังเวียนเนี่ยกำลังจะตายจากการต่อสู้ค่ะ เพราะว่าคู่ต่อสู้ของเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็โหดมาก เจ้าหญิงก็ทนไม่ได้กับความโหดร้ายที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอนะคะ เธอก็เลยร้องขอชีวิตหมาป่าหนุ่มน้อยคนนั้นเอาไว้ ในฐานะของขวัญวันแต่งงาน ซึ่งความจิตใจดีและความกล้าหาญครั้งนี้ของเจ้าหญิง Aurora เนี่ยก็ทำให้เซบาสเตียนไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ทำให้เธอไปเตะตาหมาป่าหนุ่มสุดโหดที่เป็นคู่ต่อสู้ในสังเวียนเข้า หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ก็มีคืนหนึ่งที่พวกหมาป่าแหกคุกจากการจองจำของเซบาสเตียนค่ะ เจ้าหญิงเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกหมาป่าเลย แล้วเจ้าหญิงก็ถูกลักพาตัวโดยหมาป่าหนุ่มที่บอกว่านางไปเตะตาเขาเข้านี่แหละค่ะ โดยเขาเนี่ยมีความหวังว่าเจ้าหญิงอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะใช้ต่อรองแลกเปลี่ยนเพื่อการชนะสงครามครั้งนี้ ในขณะที่เจ้าหญิงต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ดินแดนของหมาป่า เจ้าหญิงก็ได้รับความรักและความสนใจจากหมาป่าเป็นอย่างมากค่ะ นั่นก็คืออยากฆ่าให้ตายนั่นเอง เพราะว่ามนุษย์เป็นศัตรูของพวกหมาป่านี่ การที่เจ้าหญิงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นมนุษย์คนเดียวเนี่ยมันก็อันตรายต่อชีวิตของเธอมาก ฉะนั้นเจ้าหญิงเนี่ยก็ต้องพยายามเอาตัวรอด ในขณะเดียวกันเจ้าหญิง Aurora เนี่ยก็ได้รับรู้ว่าหมาป่าเขาก็เกลียดและกลัวมนุษย์มากแค่ไหนเหมือนที่มนุษย์มีความรู้สึกต่อหมาป่านั่นแหละ ได้รู้เรื่องราวอีกด้านที่ไม่ใช่แค่ตามที่มนุษย์เล่ากันมา ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่หมาป่าทุกตัวที่จะเลวร้าย โดยเฉพาะ Callum หมาป่าหนุ่มที่ลักพาตัวเธอมาค่ะ แต่ทว่ามันไม่ได้มีหมาป่ามาทำให้ว้าวุ่นใจคนเดียวนะสิ แต่ยังมี Blake หมาป่าลึกลับจอมเจ้าเล่ห์ที่กุมความลับของเธอไว้ด้วย ท่ามกลางอันตรายที่เจ้าหญิงต้องเอาชีวิตรอด เกมการเมืองต่างๆ สงครามก็คุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อหน้าที่กับหัวใจเริ่มสวนทางกัน สุดท้าย Aurora จะทำยังไง จะได้กลับบ้านไหม ดีลนี้จะเป็นยังไง แล้วหมาป่าจะชนะตามแผนหรือเปล่า มาติดตามกันค่ะ มาที่ข้อมูลหนังสือกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศแบบสกอตแลนด์ บางคนก็บอกว่าประมาณเรื่อง Outlander แต่ว่าเราไม่เคยดูเรื่อง Outlander นะคะ ก็เลยอ่านแล้วก็จินตนาการตามข้อมูลที่มี ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะแบ่งดินแดนออกเป็นทางเหนือและทางใต้ อย่างดินแดนหมาป่าก็จะเป็นดินแดนทางเหนือ ส่วนเมืองของนางเอกก็จะเป็นเมืองทางใต้ค่ะ ถ้าให้อ่านแล้วอนุมานเอาเนี่ย เราก็คิดว่าทางเหนือก็น่าจะหมายถึงสกอตแลนด์ ส่วนทางใต้ก็น่าจะหมายถึงอังกฤษนะเพราะว่าถ้าเทียบกันตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็มีเรื่องของสงครามชิงดินแดนกันมายาวนาน เราก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งของคุณลอเรนในการเขียนซีรีส์นี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นสกอตแลนด์ล่ะ ก็เพราะว่านักเขียนนะเขามีการถ่ายทอดความเป็นสกอตแลนด์ออกมาชัดๆเลย ผ่านการบรรยายสถานที่ ภูมิประเทศ ตัวละคร อย่างตัวละครผู้ชายเขาก็จะใส่คิลต์ผ้าทาท่านอะไรแบบนี้ค่ะเราอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องเป๊ะนะคะ ต้องขออภัยด้วย คิลต์เนี่ยก็คือที่เป็นกระโปรงค่ะ ซึ่งคิลต์สกอตแลนด์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ลายทาท่าน แต่ถ้าในไทยเราเนี่ยก็จะรู้จักกันในชื่อของลายสกอตนะ ก็คือนักเขียนเนี่ยเขานำเสนอการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์นี้เข้ามาใส่ในเล่มด้วยรวมถึงวัฒนธรรม อาหาร การละเล่น เครื่องดนตรี หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับสกอตแลนด์เนี่ยก็ถูกสอดแทรกเข้ามาในเรื่องด้วยค่ะ ก็ทำให้ได้บรรยากาศของความเป็นสกอตแลนด์แบบเต็มๆ แล้วก็ได้ความรู้สึกแปลกใหม่สำหรับการอ่านนิยายแฟนตาซีด้วยค่ะ ส่วนด้านเนื้อหาแต่ละบทเนื้อหาไม่ยาวมากค่ะ คำศัพท์ก็ไม่ได้ยากมาก ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษจะอ่านเรื่องนี้ได้ไหม เราก็คิดว่ารอดอยู่นะ อ่านสบายๆ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ที่เป็นคำเฉพาะของสกอตแลนด์สอดแทรกเข้ามาในเรื่องด้วย ถ้าอ่านไปแล้วเนี่ยก็อาจจะจินตนาการสำเนียงของตัวละครเป็นแบบสำเนียงสกอตแลนด์ได้เลยซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นคำศัพท์เฉพาะของสกอตแลนด์สอดแทรกเข้ามาหลายคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าใช่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันก็จะเป็น yes ใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นภาษาสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นคำว่า aye ก็คือ A Y E I ที่แปลว่าใช่ค่ะ หรืออย่างคำว่าทะเลสาบเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้คำว่า lake นะ แต่เขาจะใช้เป็นคำว่า loch ก็คือจริงๆอ่ะมันจะมีอีกหลายคำเลยค่ะที่เขาใส่เข้ามา เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยพออ่านไปแล้วอ่ะนอกจากเราจะได้ความสนุกความบันเทิงแล้ว เรายังได้ความรู้ติดตัวกลับไปด้วย ก็เป็นประสบการณ์การอ่านที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วน world building ของเรื่องนี้นะคะ world building ไม่ได้ยิ่งใหญ่จนงงค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอิงกับโลกความเป็นจริง สภาพแวดล้อมต่างๆก็ค่อนข้างจินตนาการง่ายค่ะ ส่วนตัวละครเล่มนี้เนี่ยยังไม่เยอะมาก เท่าที่โผล่มาก็จะเป็นตัวเด่นๆ แล้วก็เป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญต่อเหตุการณ์ต่างๆในเรื่อง ส่วนความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ย เรื่องนี้ถูกจำกัดความว่าเป็น enemy to lover แล้วก็รักสามเศร้าค่ะ พอรู้ว่าเป็นรักสามเศร้าเงี้ยหลายคนก็จะไม่อยากอ่านใช่ไหม เราก็เหมือนกัน เราอะไม่ชอบรักสามเศร้าค่ะ แต่พอได้ลองอ่านแล้วมันก็โอเคนะ เราว่านักเขียนเขาเขียนให้ตัวละครมีความน่าสนใจมากเลย เพราะจากที่เราเล่าเรื่องย่อไปอ่ะ ก็คือจะมีตัวละครหลักที่เป็นผู้ชายเด่นๆอยู่สองคนเนาะ ก็คือ Callum กับ Blake ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญต่อเจ้าหญิง Aurora ทั้งคู่ค่ะ แล้วด้วยความที่นิยายเรื่องนี้มันจะมีสามเล่ม มันก็เลยยังฟันธงตัดสินอะไรไม่ได้ว่าใครอ่ะจะเป็นแบบไหน หรือสุดท้ายแล้วใครจะเป็นยังไง และ Aurora จะลงเอยกับใคร ก็คือถ้าได้รู้บริบทของเรื่องทั้งหมดแล้วก็ถือว่าเป็นนิยายที่สนุกน่าติดตามจนมองข้ามประเด็นเรื่องรักสามเศร้าไปเลยค่ะ มาพูดถึงความรู้สึกหลังอ่านจบกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าถูก underrate กันเนาะ พอได้อ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า เออจริง คือมันสนุกมากกว่าที่คิดไว้นะ เดินเรื่องไวไม่ยืดเยื้อ ถึงจะมีบางช่วงที่เราแอบรู้สึกว่าเรื่องมันเรื่อยๆไปบ้าง แต่เราก็เข้าใจได้ค่ะว่ามันเล่มแรกอ่ะ อาจจะต้องให้เวลาปู world building แนะนำสถานที่ เอ่อ เหตุการณ์ หรือตัวละครบ้าง หรือความเชื่อเรื่องเทพเจ้าอะไรต่างๆที่เขาใส่มาในเรื่องเนี่ย ซึ่งเราก็ชอบที่เขาผสมผสานความแฟนตาซีเรื่องของหมาป่าเข้ากับ character ของตัวละครด้วยค่ะ แบบว่าเขาทำให้การมีอยู่ของพวกหมาป่า คือสิ่งปกติบนโลกมนุษย์ที่มนุษย์ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอเอาลักษณะพิเศษพวกนี้มาใช้กับตัวละคร ก็ทำให้ตัวละครมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้น มีอะไรให้ลุ้นให้สงสัยค่ะ แล้วถ้าใครเคยอ่าน Quicksilver มาแล้วเนี่ย แล้วมีเรื่องของกลิ่นติดตัวชาวบ้านรู้กันทั่ว เล่มนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วความที่เจ้าหญิง Aurora เป็นมนุษย์คนเดียวในดงหมาป่า นางก็ต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดเนาะ แล้วไม่ใช่เอาตัวรอดจากสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีเรื่องของเกมการเมืองที่นางจะต้องใช้ไหวพริบของตัวเองในการต่อรองเพื่อให้ตัวเองรอดจากสถานการณ์พวกนี้ด้วยแล้วเราก็ยังชอบในแง่ความพัฒนาของตัวละครที่ว่าเจ้าหญิงอะตอนแรกก็จะไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าถูกคนนั้นสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มาโดยตลอด คือไม่มีโอกาสได้เลือกทางของตัวเองเลย พอเริ่มได้มีอิสระเริ่มได้เรียนรู้ความต้องการของตัวเองเนี่ย เราก็ได้เห็นว่าเจ้าหญิงอะเขามีความพยายามที่จะสู้ในเรื่องของอำนาจนิยมที่แบบผู้ชายกดทับผู้หญิงอะที่บอกว่าผู้หญิงจะต้องทำแบบนั้นหรือผู้หญิงมีบทบาทแค่แบบนี้ หรือผู้หญิงเป็นแบบว่า เครื่องมือเป็นอะไรแบบทางเพศหรือแบบมีบทบาทต้องแต่งงานอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบที่เราจะค่อยๆได้เห็น Aurora เขาค่อยๆพัฒนาตรงนี้แล้วก็แบบใช้ไหวพริบของตัวเองในการแก้สถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เขาได้เจออ่ะคือเรารู้สึกว่าเออถึงเขาจะเป็นลุคที่แบบดูผู้หญิงผู้หญิงอยู่แต่ในจิตใจของเขาอะเข้มแข็งมากนะคะ ซึ่งเราก็อยากจะเห็นเขาพัฒนาต่อๆไปด้วย รวมถึง Aurora ยังมีความสามารถในทางการแพทย์ด้วย เราว่าเออ นี่ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่น่าสนใจของตัวละครนี้เหมือนกัน แต่ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมันสมองแล้วก็จิตใจเนาะ ไม่ใช่เรื่องของทางสรีระ เพราะถ้าว่าด้วยสรีระแล้วเนี่ยนางก็เป็นมนุษย์ผู้บอบบางนี่แหละค่ะ แล้วถ้านางเอกของเราบอบบางต้องเป็นยังไงคะทุกคน ก็ต้องมีพระเอกมาปกป้องใช่ไหมคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมีมาสองคนเลย แต่เราจะขอแนะนำทีละคนเนาะ เริ่มจากคนแรกก่อนละกันที่เรื่องเปิดมา นั่นก็คือ Callum ค่ะ หมาป่าหนุ่มหล่อจากไฮเฟล ก็คือคนที่ลักพาตัว Aurora มานั่นแหละ ซึ่งเขาก็ให้สัญญาที่จะให้ความคุ้มครอง Aurora ค่ะ ตราบใดที่เธอยังอยู่ในดินแดนของหมาป่า และถ้าอยู่กับเขาเนี่ย เขาจะรับรองความปลอดภัยให้เธอ ก็เพราะว่าเขามีความหวังว่าจะใช้เธอเป็นกุญแจสำคัญในการต่อรองด้านสงครามไง เขาก็เลยต้องปกป้องตัวประกันเอาไว้ให้ดีหรือเปล่า อ่า แต่เรากลับรู้สึกว่า Callum กับ Aurora เริ่มเข้าโหมด lover กันค่อนข้างเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุจำเป็นที่ต้องใกล้ชิดกัน ต้องดูแลกัน มันก็เลยมี moment ให้หวั่นไหวหรือเปล่า แต่ความที่เป็นศัตรูกันนะมันก็ต้องห้ามใจ ซึ่งมันก็จะ slow burn ตรงนี้ค่ะ แต่พอพูดว่า slow burn เราว่ามันก็ burn เร็วอีกนั่นแหละ <laughs> หรือเพราะว่าเล่มนี้มันมีแค่สี่ร้อยกว่าหน้าก็ไม่รู้เนาะ ซึ่ง Callum เนี่ยเขาก็รู้ว่าเผ่าพันธุ์ตัวเองออกจะป่าเถื่อน แล้วตัวเองก็โหดอยู่ในระดับที่หมาป่าตัวอื่นไม่กล้ามาแหยม แต่พอเขามีความสนใจ Aurora แล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเป็นสุภาพบุรุษ เรียนรู้ที่จะมีความอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ อ่านๆไปแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆเห็นพัฒนาการของ Callum รวมถึงได้รู้ความลับและบทบาทของเขาด้วยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใคร แล้วทั้งหมดเนี้ยถ้าเราเป็น Aurora และมี Callum มาคอยดูแลอยู่ข้างเนี่ยเราจะห้ามใจยังไงไหวล่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้มีผู้ชายมาให้หวั่นไหวแค่คนเดียว เพราะว่ามี Blake หมาป่าหนุ่มลึกลับที่แรงสูงพอๆกับ Callum เข้ามามีอิทธิพลด้วย ก็เป็นแบบที่ Callum เขาไม่ได้อยากให้มายุ่งด้วยเท่าไหร่หรอกนะ แต่ด้วยอำนาจการเมืองมันคานกันอยู่อ่ะ สามคนนี้ก็เลยมีเหตุที่ต้องมาเกี่ยวข้องกันแบบช่วยไม่ได้ค่ะ คือ Blake เนี่ยเขาเป็น feel แบบฝ่ายกลยุทธ์ของ The Wolf King ราชาหมาป่า เป็นคนโหดคนเก่งที่มีความสามารถที่จะพลิกสถานการณ์การเมืองได้เลย หมาป่าตัวอื่นเนี่ยก็ไม่กล้ามาท้าทาย Blake เหมือนกันค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็กุมความลับสำคัญของ Aurora เอาไว้ ซึ่งมันเป็นความลับที่มีผลต่อชีวิตของ Aurora ทำให้ Aurora เนี่ยต้องไปเกี่ยวข้องกับ Blake แต่ Blake เนี่ยเขาก็แสดงความเดียดฉันไม่แยแส Aurora นะ ก็คือให้ feel แบบเป็นศัตรูกับ Aurora อีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะคนละ mood กันกับ Callum ค่ะ คือเขาเนี่ยจะทำเป็นไม่สนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วสนใจ แล้วด้วยการแสดงออกแบบนี้นี่แหละ พอเขาปกป้อง Aurora ทีนึงหรือมี moment กันทีนึงนะ เราเนี่ยเขินมาก เราอะชอบความ bad bad ของเขาอะ มันแบบมันกร้าวใจดี <laughs> แต่ถ้าให้พูดถึงอีกมุมนึงนะคะ เราอะชอบ moment ของ Callum กับ Blake ด้วยอะคือมันเป็นตัวละครที่เหมือนขั้วตรงข้ามกันไม่ถูกกัน แล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งนะทุกคน คือเขาไม่ได้เป็นมิตรแล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันซะทีเดียวอะอธิบายยากมาก เขาอะเหมือนไม่ไว้ใจกัน แต่เขาก็ไว้ใจ ไม่ชอบอีกฝ่าย แต่เขาก็รู้จักอีกฝ่ายดี เขาไม่อยากจะเชื่อใจอีกฝ่าย แต่เขาก็เชื่อใจอยู่ดีอะไรแบบนี้งงไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่งงๆนะทุกคนต้องลองไปอ่านดู ก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เวลา Aurora เขาพูดถึงอะไรอีกฝ่ายในเชิงที่ไม่ดีหรือในเชิงที่เข้าใจผิดอ่ะ ไอคนที่ฟังอยู่อ่ะมันจะแก้ต่างแทนอีกคนตลอด อย่างเช่น Aurora พูดแบบว่า Blake อ่ะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ในเรื่องที่ไม่ดีแน่เลย Callum ก็จะบอกว่าไม่หรอกเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เขาไม่คิดแบบนั้น และเขาก็ไม่ทำแบบนี้หรอกอะไรประมาณอย่างเงี้ย หรือกลับกันถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่ Aurora เข้าใจผิด Callum ใช่ไหม Blake ก็จะบอกว่าไม่หรอก Callum ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เขาจะไม่ทำแบบนั้น เขาจะไม่ทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนแบบสองคนเนี้ยมันรู้จักนิสัยของอีกฝ่ายดีมากเลยอะนี่ขนาดเขาไม่ถูกกันนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาถูกกันเข้ากันได้ดีเนี่ย Aurora ก็คงไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนในสมการนี้ค่ะเนาะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็ชอบใน part ที่เวลา Callum กับ Blake เขาร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างด้วยค่ะ เรารู้สึกว่าความเก่งและความฉลาดของคนทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นฝ่ายบู๊กับฝ่ายบุญน่ะ เออ แล้วพอเขาร่วมมือทำอะไรด้วยกันเนี่ยมันรู้สึกว่าโหมันโคตรดีอะมันโคตรทีมเวิร์กอะแต่ว่าต่อให้ดีแค่ไหนอะสุดท้ายเขาก็จะกลับมากัดกันเองค่ะทุกคน <laughs> ซึ่งเราอะมีหลายฉากที่เราอ่านแล้วเราขำสองคนนี้มาก แต่ก็แอบคิดเล่นๆเหมือนกันค่ะว่า หรือ Enemy to Lover ที่แท้จริงอาจจะเป็น Callum กับ Blake ก็ได้นะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครเป็นสาววายแล้วมาอ่าน part ของ Callum กับ Blake เนี่ยอาจจะฟินค่ะ และถ้าให้พูดรวมๆแล้วสำหรับเรานะคะ เราก็รู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างหนักไปทางโรแมนต์มากกว่าแฟนตาซีนิดนึงค่ะ แต่ถามว่าโอเคไหม ฟินไหม มันก็ดีนะ ไม่ได้แย่อะไรเลยสำหรับนิยาย สี่ร้อย กว่าหน้า เราว่ามันก็อาจจะพอดีแล้วล่ะกับการเดินเรื่องประมาณนี้ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าเรื่องนี้มีฉากสไปซี่ไหม มีค่ะคือความที่มันเป็นรักต้องห้ามอะเนาะ พอบทจะข้ามเส้นปลดล็อกเนี่ยมันก็จะแบบว่าแซ่บเลย <laughs> แต่ว่าจะเป็นใครกับใครเนี่ยไปอ่านกันเองนะ นอกจากเรื่องของตัวละครหลักแล้วก็มีตัวละครที่เราชอบอีกคนนึงด้วยค่ะ แต่ก็ยังไม่ชอบมาก ขอแบบติดตามจับตาดูเขาต่อไปก่อนละกันค่ะ นั่นก็คือเจมส์ทีแรกเราไม่ได้คาดหวังกับบทบาทอะไรของตัวละครนี้นะ เพราะว่าโดนจั่วหัวไว้ว่าเขาไม่แข็งแกร่งเท่า Callum แต่พอได้รู้บทบาทของเขาจริงๆแล้วเนี่ย ได้รู้จักความคิดท่าทีการกระทำของเขาหรืออะไรต่างๆอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับ Aurora เท่าไหร่เลยก็ตาม แต่ว่าการปรากฏตัวของเขาเนี่ยทำให้พลิกสถานการณ์ในเรื่องได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าจับตามองค่ะ แล้วถ้ามาพูดกันในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงที่เราแอบไม่ชอบนิดนึง เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีช่วงเรื่อยๆไปบ้างค่ะ แต่ยังดีที่เขาว่าสอดแทรกประเด็นเล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้ามาอยู่ตลอด มันก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยยังสนุกอยู่ แต่ก็มีที่ไม่ถูกใจอีกนิดนึงก็ตรงที่เป็นฉากสงครามท้ายเรื่องค่ะ เราอะว่าความที่สงครามมันมาคุมาตั้งแต่ต้นเรื่องอะเนาะ พอประจันหน้ากันเนี่ยเราก็คาดหวังมากว่าจะได้เห็นซีนใหญ่กว่านี้ ก็สงครามของมนุษย์กับหมาป่าทั้งทีอะแต่ด้วยความที่ตัวละครหลักอะคือ Aurora เนาะ เขาก็เลยพาเราไปเจอสถานการณ์ต่างๆตาม Aurora ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไปลุ้นกับสถานการณ์อื่นต่อ ซึ่งถามว่ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญไหม ก็ใช่มันเป็นเหตุการณ์สำคัญ หรืออย่างฉากเกี่ยวกับตัวเซบาสเตียนที่ดูเป็นตัวร้ายมาก เราอ่านแล้วเราก็แบบอ้าวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราแอบรู้สึกค้านสายตานิดนึงกับการเล่นใหญ่มาตลอด แต่ว่าก็ตามนั้นแหละ เพราะว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอ่ะ มันก็จะนำพาไปสู่เหตุการณ์อื่นต่อ แล้วถ้าอ่านไปแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นช่วงพีคที่มันสนุกมากอ่านแล้ววางไม่ลงแบบรวดเดียวจบเลยค่ะ แถมมีเซอร์ไพรส์แบบเรียงแถวกันเข้ามาให้อ้าปากค้าง คือตอนใกล้จบเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์โน่นนี่นั่นเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วเรื่องเนี่ยก็พลิกไปพลิกมาตลบหน้าตลบหลังคนอ่าน คือมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับ Aurora ด้วยค่ะ แล้ว Callum กับ Blake เนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วในบทช่วงตรงนั้นใช่ไหมจนถึง part จบอ่ะ เราอ่านแล้วเราแอบมอง Blake ด้วยสายตาระแวงอ่ะทุกคน แบบว่าโหคิดได้ไง แล้วมันจะพัวพันอีรุงตุงนางเจอบทตอนจบไปแบบทิ้งปมใหญ่มีความลับมีแผนการที่ทำให้คนอ่านลุ้นมากว่าเล่มหน้าเนี่ยจะเจออะไร แล้วสถานการณ์เป็นแบบนี้พวกแกจะทำยังไงต่อ น่าติดตามมากๆค่ะ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าเล่มหน้าจะต้องสนุกมากแน่เลย สรุปว่า The Wolf King ก็เป็นนิยาย Romantasy อีกเรื่องที่เราอ่านแล้ว enjoy มากๆค่ะ สนุกสมคำป้ายยา แล้วก็ค้นพบว่าการลองอ่านนิยายที่จั่วหัวว่ารักสามเศร้าเนี่ยก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เพราะว่าบทของเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้น้ำเน่าแบบที่กลัวเลยค่ะ แต่เป็นอะไรที่ให้ลุ้นยังตัดสินใจในความสัมพันธ์อะไรไม่ได้ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะอย่างนักอ่านเนี่ยเขามีแบ่งทีมกันเลยนะคะว่าใครทีม Callum ใครทีม Blake แต่ว่าเราอะยังขอไม่เลือกทีมค่ะ ขออ่านอีกเล่มก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้คะแนนเล่มนี้เนี่ยเราก็ขอให้สี่ดาวก่อนละกันค่ะ เนื่องจากว่าเราอะรู้สึกว่าเล่มนี้เขายังปล่อยของเจ๋งๆออกมาไม่หมดแล้วก็ความสามารถของ Aurora เนี่ยเราก็อยากจะเห็นมากกว่านี้ บวกกับที่เรารู้สึกว่าบาง part มันเรื่อยไปนิด แล้วก็ part สงครามที่น่าจะเล่นใหญ่ในมากกว่านี้ แต่ที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ สนุกมาก ถือว่าไม่ได้ทำให้ผิดหวังค่ะ ส่วนถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องอ่านกันต่อที่ TheNightPrince นะคะ หาอ่านได้ทาง Kindle เช่นกัน ซึ่งเราเชื่อว่าเล่มสองต้องมีการพลิกบทบาทเยอะพอสมควรแน่เลย ทั้ง Aurora ที่ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้น ไหนจะเกมการเมืองที่น่าลุ้นว่าจะพลิกยังไง รวมถึงการร่วมมือกันของ Callum และ Blake ที่น่าจับตาต่อไปค่ะคิดว่าสเกลของเรื่องแล้วก็ความเข้มข้นเนี่ยน่าจะสนุกมากกว่าเล่มแรกแน่นอน เห็นนักอ่านรีวิวกันว่าจบแบบค้างมาก อยากอ่านต่อเล่มสามด่วนๆ เราก็เลยเกิดความคาดหวังอีกแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าได้อ่าน TheNightPrince แล้วเป็นยังไงก็จะมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะคะ ส่วนถ้าใครได้ไปอ่าน The Wolf King แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มีอะไรอยากเมาส์ก็พิมพ์กันมาได้เลย ยินดีมากๆค่ะและ อี พี นี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ